สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญมหาเศรษฐีจอมสุรินทร์นะครับ ที่ระลึกสร้างอุโบสถจอมวัดจอมสุรินทร์นะครับผม เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นะครับ เหรียญมหาเศรษฐีจอมสุรินทร์รุ่นแรกนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับเมตตาอธิษฐานจิตให้นะครับอุปถัมภ์ตรงนี้ นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับสร้างปีสองห้าหกสอง นะครับข้างหน้าก็เป็นพระปางสมาธินะครับศิลปะแบบขอม นะครับศิลปะแบบขอม เป็นเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้ ข้างหลังก็ นะครับบูชาองค์นี้ปก็ได้สร้างอุโบสถนะครับ นะครับได้ทำบุญสร้างอุโบสถวัดจอมสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ การสร้างอุโบสถเนี่ยมันก็เป็น นะครับ มหาทานนะครับผมเพราะว่า อุโบสถเนี่ยเป็นเป็นของที่พุทธศาสนิกชนร่วมใช้ร่วมกันนะครับ มันก็มีการสวดมนต์ตลอดนะครับทุกวันนะครับกำลังบุญก็จะส่งไปยังนะครับผู้สร้างนะครับร่วมอนุโมทนาบุญได้ นะครับก็จะไปทำให้หลวง หลวงพ่อฤาษีดำเล่านะไม่ผมเล่าเองหลวงพ่อฤาษีดำก็เล่าว่า เราคนทำพวกวิหารทานมากๆก็จะมีนะครับ จะไปมี วิมานนะครับในสวรรค์สวยๆนะครับต้องฟังท่านเล่านะฮะ ผมเองก็ไม่เคยเห็นนะท่านท่านเห็นท่านเล่าให้ฟัง นะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ เป็น ห้อยเป็นพุทธานุสติดีนะครับผม นะครับพุทธเจ้า ในศิลปะแบบขอม นะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเหรียญมหาเศรษฐีจอมสุรินทร์รุ่นแรกนะครับปลุกเสกหลวงปู่แพ้วโวโลนะครับ หลวงปู่แพ้วท่านก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังนะครับวัตถุมงคลท่านป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับผม มีศิษยานุศิษย์นะครับเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ข้าราชการการเมืองเยอะแยะไปหมดทหารตำรวจนะครับ เหรียญนี้ดีนะครับท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ